ครับผมสวัสดีครับทุกคนผมต้นณัฐพลนะครับจากบริษัทนิจินนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้วันนี้นะครับผมพาทีมงานเข้ามาติดตั้งตัวเครื่องระบบ pad print แล้วเป็นตัวสีสีด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวเครื่องนี้เป็นระบบเก็บกลิ่นไซส์แม่พิมพ์100x300 มิลซึ่งเป็นไซส์ที่ครอบคลุม packaging มากที่สุดแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันที่แถวๆรามอินทรานะครับระหว่างรอทีมช่างผมก็กำลังติดตั้งตัวเครื่องแล้วก็เอาตัวเครื่องเนี่ยวางในที่ที่ลูกค้าต้องการนะครับเดี๋ยวผมให้ดูบริษัทลูกค้าภายนอกแต่ว่าผมทั้งชอบทั้งภายในภายนอกของที่นี่เลยการออกแบบดีไซน์ interior ข้างในผมบอกเลยว่าสวยมากๆ ครับผมทุกคนตอนนี้ทีมช่างผมก็กำลังติดตั้งตัวเครื่องนะครับให้อยู่ในพื้นที่ที่ลูกค้าต้องการนะครับผมอันนี้ตัวเครื่อง pad print นะครับผมแล้วเป็นระบบสีสีด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยตัวนี้ไซส์แม่พิมพ์นะครับ100x300 มิลกันไปเลยนะครับแล้วก็เป็นระบบเก็บกลิ่นนะครับก็คือเป็นระบบ INKCUP นั่นเองนะครับผมอันนี้ลูกค้าติดตั้งตัวเครื่องระหว่างตรงนี้ผมให้ดูรอบๆตัวเครื่องนะครับผมนี่ทีมช่างก็กำลังเตรียมในส่วนของตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะสอนงานลูกค้านะครับ ครับผมทุกคนตอนนี้ทีมงานผมก็กำลังอธิบายวิธีการผสมสีแล้วก็ติดตั้งตัวแม่พิมพ์นะครับให้กับลูกค้าเข้าใจนะครับผม ครับผมทุกคนอันนี้ก็จะเป็นตัวหลอดที่ลูกค้าจะทำการสกรีนโลโก้นะครับแล้วก็ detail ลงไปในหลอดนี้หลอดใหญ่อลังการเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเครื่องของเราเนี่ยจะสามารถที่จะสกรีนหลอดตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ ครับผมทุกคนอย่างที่ผมบอกว่าเครื่องตัวนี้นะครับเป็นตัวเทคโนโลยีที่เป็นระบบ INKCUP หรือว่าเป็นตัวระบบเก็บกลิ่นนะครับผมเพราะว่าเราจะใส่สีลงไปในตรงนี้นะครับผมในหลุมตรงนี้แล้วก็ไปประกบกับตัวแม่พิมพ์นะครับผมเป็นแม่พิมพ์เพจบางมันเลยทำให้ระบบตัวเนี้ยนะครับกลิ่นสีจะแทบไม่เล็ดรอดออกมาเลยมันดีกว่าระบบ ink tray พอสมควรนะครับในด้านของการรักษากลิ่นหรือว่าการเก็บกลิ่นนะครับ ครับผมทุกคนอันนี้ทีมงานผมกำลังผสมตัวสีนะครับผมหลังจากเราทำการใช้ตาชั่งนะครับชั่งสัดส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ผสมสีลงบนถ้วยสีเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเอาตัวถ้วยสีกับตัวแม่พิมพ์เนี่ยมาประกอบรวมกันนะครับ ครับผมทุกคนแผ่นที่ผมถืออยู่นี้นะครับเรียกว่าแผ่นเพลทขนาด100x300 มิลนะครับลูกค้าลองดูตรงนี้นะครับนี่คือแม่พิมพ์ที่เป็นแม่พิมพ์ร่องลึกนะครับอันนี้ก็คือโลโก้ของลูกค้านั่นเองนะครับผมลักษณะของตัวแม่พิมพ์ของตัวระบบ pad print จะเป็นในลักษณะรูปทรงหน้าตาแบบนี้เลยนะครับทุกคน ครับผมทุกคนอันนี้ทีมช่างผมก็กำลังอธิบายนะครับวิธีการติดตั้งแม่พิมพ์และตัว INKCUP วิธีการประกบกันให้ถูกวิธีอันนี้ลูกค้าก็ทดลองเองเลยนะครับผมสุดยอดมากๆนะครับ ครับผมทุกคนตอนนี้ทีมช่างผมก็กำลังอธิบายในส่วนของตัวปุ่มต่างๆว่าแต่ละปุ่มเนี่ยทำหน้าที่ยังไงและควบคุมการทำงานของเครื่องยังไงบ้างนะครับ ครับผมทุกคนอันนี้ก็จะเป็น INKCUP ที่เราทำการผสมสีที่เห็นในวิดีโอเนี่ยคือ3สีนะครับแต่จริงๆงานนี้เป็นงาน4สีตอนนี้ก็กำลังทำการสอนลูกค้าติดตั้งตัว INKCUP อยู่นะครับผมก็เป็นสีที่เราทำการเจือจางความข้นเหลวเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีหน้าตารูปทรงแบบนี้นะครับผม ครับผมทุกคนหลังจากที่เราทำการประกอบ INKCUP กับตัวแม่พิมพ์ติดกันเรียบร้อยแล้วเราก็นำทั้ง2อย่างนี้นะครับมาติดตั้งลงในตัวเครื่องของเราเลยนะครับผมอันนี้ลูกค้าก็ติดตั้งครบนะครับ3สีแล้วนะครับเหลืออีก1สีนะครับผม ครับผมทุกคนตอนนี้ทีมช่างผมก็ทำการติดตั้งตัว fixture นะครับตัว fixture ก็มีหน้าที่ที่จะยึดในส่วนของตัววัสดุให้อยู่กับที่ในหลายๆชิ้นเวลาสกรีนนะครับผมถ้าเราไม่มีตัว fixture นี้เราก็จะไม่สามารถที่จะสกรีนงานได้นะครับ ครับผมทุกคนตอนนี้เราก็ทำการเซตสีที่1สีที่2สีที่3สีที่4นะครับให้มันอยู่ตามตำแหน่ง artwork ที่เราต้องการนะครับผม ครับผมทุกคนตอนนี้เราก็ได้ผลงานที่ออกมาแบบ 100% เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นการสกรีนลงหลอด4สีเป็นหลอด 250 ml เลยซึ่งเป็นหลอดขนาดใหญ่เลยแต่เครื่องนี้เอาอยู่นะครับและสามารถที่จะถ่ายทอดลวดลายออกมาได้คมชัดและสวยงามนะครับตัวหนังสือเล็กๆนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูออกหมดนะครับผมสวยงามเลยครับผมอันนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้านะครับผมแล้วก็ขอบคุณทีมช่างด้วยนะครับที่ช่วยกันเซตแล้วก็ operate จนได้งานนี้ออกมานะฮะสุดยอดมากๆครับ ครับผมสวัสดีครับทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการติดตั้งตัวเครื่องจากระบบ pad print 4สีในวันนี้นะครับผมเสริมนิดนึงนะครับจริงๆตัวระบบ pad print เนี่ยเขาไม่ได้สกรีนได้แค่งานหลอดที่ผมให้ดูวิดีโออย่างเดียวนะครับเขาสามารถที่จะสกรีนงานที่เป็นพื้นเรียบเว้าโค้งนูนแอ่งเป็นท้องกระทะได้ทั้งหมดเลยนะครับและครอบคลุมหลากหลายกลุ่มอุตสาหกรรมเลยไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มในส่วนของตัว cosmetic สินค้าพรีเมียมหรืองาน food ก็ตามตัวเครื่องตัวนี้เอาอยู่แน่นอนแล้วก็ทำงานได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายรูปทรงเลยลูกค้าท่านใดสนใจตัวเครื่องระบบ pad print หรือว่าระบบ silk screen นะครับผมติดต่อมาได้บริษัทนิจินนะครับตัวผมทีมงานผมยินดีดูแลให้คำปรึกษาเต็มที่นะครับโทรเข้ามาเลยนะครับ0868426859 ยินดีให้บริการแล้วผมหวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผม